พูดถึงวงการภาพยนตร์แล้วไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่ซบเซาปรากฏว่าวงการภาพยนตร์ของกัมพูชาก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันครับปีที่แล้วมีคนเข้าไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์เนี่ยถึง3ล้านคนแต่ว่ามีแค่1ใน3เท่านั้นที่ไปดูหนังกัมพูชาครับ กระทรวงวัฒนธรรมและศิลปกรรมกัมพูชาเปิดเผยครับว่าที่คนไปดูน้อยสาเหตุหลักๆก็เพราะว่าภาพยนตร์กัมพูชามีทุนน้อยครับขาดแคลนบุคลากรมืออาชีพและมีคุณภาพที่จำกัดด้วยเหตุนี้ภาพยนตร์ท้องถิ่นจึงไม่สามารถแข่งขันกับภาพยนตร์นำเข้าจากต่างประเทศได้ โดยเมื่อปีที่แล้วมีการสร้างภาพยนตร์ในกัมพูชารวม 38 เรื่องครับซึ่งมากกว่าปีก่อนหน้า 13% แต่ภาพยนตร์เหล่านี้ก็ไม่ได้ส่งเสริมเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมคุณธรรมหรือว่าเป้าหมายของชาติสักเท่าไหร่ ด้านผู้สร้างภาพยนตร์รายหนึ่งบอกครับว่าปัจจุบันกัมพูชามีผู้จัดจำหน่ายและโปรดิวเซอร์ไม่เพียงพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่พร้อมจะเสี่ยงกับภาพยนตร์นอกกระแสเพราะว่าผู้จัดจำหน่ายส่วนมากไม่ชอบภาพยนตร์อินดี้ครับขณะเดียวกันระบบการเซ็นเซอร์ของภาครัฐก็มีแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมจ๋าผู้สร้างก็เลยต้องเซ็นเซอร์ตัวเองแล้วก็ทำให้ไม่อยากคิดนอกกรอบไปโดยอัตโนมัติครับ